เรื่องคนทักของ เรื่องนี้เกิดมานานแล้วครับสมัยเรียนมัธยมปลายวันนั้นเป็นวันปัจฉิมนิเทศครั้งสุดท้ายเลิกงานปัจฉิมราวเที่ยงคืนพวกผมก็ไปกินเหล้ากันต่อที่บ้านเพื่อนแถวพระรามหกโดยนั่งรถสามล้อไป ช่วงที่ผ่านโค้งพระรามหกผมมองไปแต่ไกลเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นถนนแต่พอเข้าไปใกล้เขาก็หายไปดื้อๆเลยผมตกใจมากเลยบอกกับเพื่อนๆว่าเมื่อกี้กูเห็นคนนอนตายว่าเพื่อนๆผมบอกบ้าเหรอมึงไม่เห็นมีอะไรเลยผมก็ย้ำมีดิ มีจริงๆอธิบายลักษณะให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆมันก็ขำไม่มีใครเชื่อผม ผ่านไปสองวันผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆคือตื่นมาแล้วปวดส้นเท้ามากๆลามมาถึงข้อเท้าโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเป็นอยู่หลายวันจนต้องไปหาหมอและทำการเอ็กซเรย์แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลยหมอเขาก็ลงความเห็นว่ากล้ามเนื้อผมอักเสบก็ให้ยามากินแต่ก็ไม่หายครับจะปวดมากๆตอนช่วงเช้าต้องนั่งนวดกันเป็นชั่วโมงกว่าจะเดินได้ จนผ่านไปเป็นครึ่งปีอาการก็ไม่ดีขึ้นตอนนั้นผมเอ็นไม่ติดก็เลยลงเรียนรามครับและจะรอเอ็นใหม่ด้วยความที่ขาผมเป็นแบบนี้มันมีปัญหามากกับการใช้ชีวิตช่วงนั้นเวลาตื่นตอนเช้าผมนั่งร้องไห้เลยคิดในใจว่าแค่อายุสิบแปดต้องมาปวดขาเดินไม่ได้เป็นครึ่งปีเลยเหรอจะไปเรียนไปติวอะไรก็ไม่ได้ครอบครัวก็เครียดไปด้วย จนพ่อผมเลยพาผมไปหาพระที่วัดวัดหนึ่งแถวพระรามหกนั่นแหละตอนที่ไปถึงวัดผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้ชายห้าคนช่วยกันจับตัวไว้ผู้หญิงร้องตะโกนว่ามึงจะทำอะไรกู ปล่อยกูพระท่านก็เอาน้ำมนต์สาดพร้อมกับพูดว่ามึงจะออกไม่ออกตัวผู้หญิงก็ร้องออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่าโอยยยยแล้วนั่งลงไปกับพื้นคือเหมือนในหนังเลยครับ ตอนนั้นผมยังเด็กเลยไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไรแถมยังมองว่าเขาแสดงกันอีกต่างหากพอถึงคิวผมพระท่านก็มองมองบอกว่ามีของสกปรกในตัวนะเอาน้ำมนต์ไปอาบ แค่นั้นเองครับหลังจากผมได้น้ำมนต์ไปผมก็ดีขึ้นนะแต่ดีแค่วันสองวันเองเลยคิดว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพื่อนพ่อเลยแนะนำพราหมณ์ท่านหนึ่งที่รังสิตผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านชื่ออะไรตอนที่ไปหาท่านท่านก็มองมองผมแล้วบอกว่าเราน่าไปทักของสกปรกมาสินะ แต่ตอนนี้มันถูกสะกดอยู่วันดีคืนดีเดี๋ยวมันก็จะออกมาอีก ท่านเลยให้เข้าในวงสายสิญจน์ โดยมีคนอื่นอีกสองคนรวมผมเป็นสามคนแล้วท่านก็สวดสวดอะไรก็ไม่รู้ หลังจากสวดเสร็จท่านก็เรียกพี่คนแรกไปนั่งข้างหน้าท่านห่างกันไม่ถึงเมตรแล้วท่านก็เอาเทียนหักมาลนไฟจากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ให้พี่คนแรกเขาเอาเข้าปากเคี้ยวในขณะที่เคี้ยวท่านก็สวดสวดแล้วเอาด้ามมีดจิ้มไปที่ท้อง พอสักพักหนึ่งพี่คนแรกเขาก็อ้วกคายของออกมาเป็นเส้นผมก้อนเบ้อเริ่มกลิ่นนี่เหม็นเน่ามากๆผมเห็นนี่ตกใจเลยพอถึงคนที่สองท่านก็ทำแบบเดิมหักเทียนลนไฟปั้นๆผมก็พยายามมองนะว่าท่านแอบเปลี่ยนลูกไหมหรือว่ายัดอะไรลงไปหรือเปล่าปรากฏว่าผมมองไม่ทันครับคนที่สองก็เข้าปากแล้วก็อ้วกออกมาเป็นเส้นได้ก้อนใหญ่ๆกว่าลูกกลอนที่ท่านปั้นเสียอีก พอถึงคิวผมผมจ้องแบบไม่กระพริบตาเลยเพราะกลัวโดนตบตายัดของแต่ด้วยระยะห่างเพียงแค่หนึ่งเมตรย่อมมองไม่พลาดแน่ๆปรากฏว่าไม่ได้ยัดอะไรมาแน่นอนครับแล้วตอนที่ท่านเอาด้ามมีดจิ้มที่ท้องผมผมมีความรู้สึกอยากสำรอกออกมาถึงคอเลยครับ จากนั้นผมก็โอกออกมาเป็นผ้าสีแดงกว้างหนึ่งนิ้วยาวพอควรเลยล่ะครับยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่ามันออกมาจากเทียนลูกกลมๆได้ยังไง หลังจากวันนั้นผมก็ยังเปลี่ยนหมอแผนปัจจุบันรักษาไปด้วยนะครับเพราะว่าต้องเร่งเวลาแล้วไม่อย่างนั้นผมไม่มีเวลาไปติวสอบแน่ๆและแล้วอาการของผมก็ค่อยๆดีขึ้นขึ้นจนหายเป็นปกติภายในเวลาแค่สองสัปดาห์เท่านั้น สรุปแล้วที่ผมหายดีอาจจะเพราะหมอเก่ารักษาไม่ถูกทางหรือว่าผมโดนของเข้าจริงๆก็เป็นได้นะครับทุกวันนี้ผมยังห้าสิบ ห้าสิบอยู่ครับแต่คือผมหายดีแล้วแค่นั้นก็พอครับแต่ทางที่ดีถ้าเราเห็นอะไรแปลกกตอนกลางคืนก็ขอให้เงียบๆไว้ก่อนก็ดีครับอาจจะเป็นลมเพลมพัดหรือว่าพวกคนเล่นของเขาปล่อยของลองวิชาก็เป็นไปได้